玉米蛋饼。
玉米蛋饼。饭团、油饭 ข้าวเหนียวนะคะ ปลาท่องโก ไข่ หัวไชโป๊ แล้วก็มีทำจากหมูแหละ
For for mommy.
เย้ วันอาทิตย์ไปตลาดซื้ออาหารเช้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารเช้าแบบไต้หวันสไตล์เลยนะ เราก็จะซื้อให้ทุกคนในบ้านเลย อุ้ยรถเสียงดังมาก นี่เดินแป๊บเดียวก็ถึงตลาดแล้วนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ โค้งเราเรียกว่าเลี้ยวแหละ เลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยวซ้ายนิดเดียวก็ถึงร้านแล้ว ถึงแล้วร้านนี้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 อร่อยอร่อย ทุกอย่างอร่อยหมดเลย แล้วก็ทำใหม่ๆสดๆทุกวันเลยนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง นี่ อืม จูจูอ๋อจูจู喜欢เหรอ
然后全熟的荷包蛋。
อืมก็ทอดใหม่
然后我要那个两个玉米蛋饼，一个蛋饼。
有什么东西？
也半糖掉。
Give me five. Give me five.
两个玉米蛋饼，一个蛋饼。不知道，我在上面拿的。
两个都加蛋。
嗯。
三百四十。有吗？
玉米蛋饼还没好。
这个，哇，so much，放这里哦。可以吗？อาหารเช้าสำหรับทุกคนมาแล้วค่ะ
好多哦。
โจเฮฟวี่นี่มีอะไรบ้าง ตรงนี้ทำไมอันนี้มันดำจังอะ
你要你那个就是要吃个啊，
这个是什么？
油条，
油条。
老油条，
这个是什么？
烧饼蛋，
烧饼蛋。
蛋好，不要跌倒。
哦，热。
蛋好，这是这个馒头蛋，
ซาลาเปาหมั่นโถต้าน
你的馒头蛋，
นี่อะไรวะ นี่ของอากงแน่ๆเลย
这我的，这我的，
เจนเตอร์คืออะไรอ่ะ
那个煎饺，
เจี้ยนเจียว
嗯，煎饺。
นี่ข้าวเหนียวของมามี ข้าวเหนียวของมามีกับเจฟฟี่ มีไส้ปลาทั้งโกอยู่ข้างใน ข้าวเหนียวร้านนี้นุ่มมาก อ่ะเจฟมา这个是什么呢？เหมือนเป็นโรตีนุ่มๆอีหมี่ตั้นปิ่งเหรอ กูกู这个是什么
这个是
老老老老白了，
หลับป๋า
葱葱油饼啊，
葱葱抓饼。
要不要吃一口？
ทองตัวปิ่ง
好吃哦。
这个的อีหมี่ตั้นปิ่งเหรอ ทำไมมันสภาพน่าสงสาร
我是这个蛋饼，
ตั้นปิ่ง
你
要看看
吃的，
อ่าของซิสเตอร์ไม่มีอีหมี่
注意。
嗯，
没有玉米的
这个是爸比对不对？
嗯，
这样一样。
妈妈要
油条。
这个是什么？
去看住，
你的
去看住。
我什么？อีหมี่ตั้นปิ่งโอเค
玉米蛋。
啊，这豆浆是我。
一米蛋饼。
อีหมี่ตั้นปิ่ง
叔叔去吃阿嬷。
นี่ข้าวเหนียว
饭团
饭团
，Yeah, in Chinese is 饭团。
饭团油饭ข้าวเหนียวนะคะปลาท่องโกไข่ หัวไชโป๊หัวไชเท้า หัวไชโป๊แล้วก็มี อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร หมูหยอง ไม่ใช่หมูหยองอ่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนทำจากหมูแหละ อืม ร้านนี้ข้าวเหนียวนุ่มที่สุด อืม 今天这个不กรอบๆอ่ะป๊าเหนียว
你刚刚这个果果就是那个油条去用的，它只是 token 太久了。
อืม maybe.